สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลฟันเลขเน้นๆค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลักร้อยรางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 2 หลัก 10 รางวัลที่ 3 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 และหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 2 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 27 คูณ 32 ค่ะ เท่ากับ 864 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ 47 คูณ 28 เท่ากับ 1316 93 คูณ 25 เท่ากับ 2325 ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 0 2 1 6 4 8 5 และ 3 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น1บวก4เท่ากับ 5 8บวก1เท่ากับ 9 2บวก6เท่ากับ 8 และ0บวก5เท่ากับ 5 ค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดที่ได้จะได้เป็น 0864 1316 2325 20 21 5985 0658 และ 9386 ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีตัวเลขทั้งหมด 3 รางวัลใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ที่เข้านั่นคือ 20 21 5985 และ 9386 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออก เลขเด็ดมาเลเต็งมาเลเน้นๆในงวดที่ 25 มีนาคม 2566 ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 20 คูณ 21 นะคะ เท่ากับ 420 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ 58 คูณ 95 เท่ากับ 5015 และ 93 คูณ 86 เท่ากับ 7998 ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 7 9 4 8 1 0 5 และ 2 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น5บวก0เท่ากับ 5 4บวก1เท่ากับ5 9บวก2เท่ากับ11ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข1ค่ะ และ0บวก5เท่ากับ5เลขเด็ดคู่ชุดแนวทางตัวเลขที่เราได้นะคะก็จะได้เป็น0420 5015 7998 7948 1052 5515และ1875ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย